สวัสดีครับกลับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะฮะพบกันอีกแล้วกับออมวิเชียรบุรีวันนี้ถ้าเกิดใครมีพระนะครับหลวงพ่อคูณดีๆก็ส่งมาให้ผมได้นะครับตามรายด้านล่างนี้เลยเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะฮะก็วันนี้มี FC ส่งมาจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าท่านนะฮะส่งพระมาให้เราดูนะฮะนี่ก็เป็นหนึ่งท่านนะครับนี่หนึ่งท่านนะฮะ ท่านที่สองนะครับอ่านี่นะครับท่านที่สองนะครับท่านที่สามนะครับนี่นะครับท่านที่สี่ ก็จะเป็นหนังสือนะครับในตำนานที่ผมประกาศตามหานะครับแล้วก็ท่านที่ห้านะครับนี่ก็น่าจะเป็นหนังสือนะนี่ก็น่าจะเป็นหนังสือในตำนานที่ผมประกาศตามหาอีกเหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวไปชมกันครับว่าห้าท่านนี้มีพระอะไรเข้ามาบ้างนะฮะ โอเคครับมาเข้าเรื่องกันเลยนะฮะสำหรับการแกะพัสดุนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับขออนุญาตแกะเลยนะครับนะส่งมาจากเคอรี่หมาดๆเลยนะครับอันนี้มาล่าสุดเลยเดี๋ยวผมแกะก่อนเพื่อนเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับนะไป ป๊าบ โอ้นี่ฮะแพ็คมาโอเคนะแบบนี้ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันกันกระแทกกันอะไรนะครับนะก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ไม่เขียน เลขบัญชีมามันจะโอนยากนะพี่พี่จะได้เงินช้านะครับถ้าพี่เขียนเลขบัญชีมาผมจะได้โอนปุ๊บเข้าไปเลยนะครับกับ เขียนเลขบัญชีกับราคาที่เราตกลงกันไว้มานะครับผมจะได้โอนเข้าไปให้เลยนะครับนะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันยากนะครับ กล้องกูไปไหนวะเนี่ย แกะกล่องทีไรไม่มีกล้องทุกทีเลยกูอ่ะไม่เป็นไรครับ ใส่แท้ตาเปล่าอ่ะ โอ้ยพี่เขาเขียนมาปะเนี่ยไม่เขียนแน่นอนเลยนะอ๋อเขียนมานะครับโอ้โหเขียนมา เขียนมาถ้าแกะก็เละเขียนแล้วใส่มาอย่างเงี้ย นะครับอ่ะเดี๋ยวจะพยายามแกะให้ดีนะครับแกะยากนิดนึงนะครับ ชุบ แกะพยายามไม่ให้ขาดนะเดี๋ยวจะได้โอนตังค์พี่เขาอ่ะโอเคพี่เขาเขียนมานะครับอ่ะนี่พี่เขาเขียนใส่นี่มานะครับ เฮ้ย โอ้โห จอร์ด รายการแรกก็เจอเลยครับหกสี่สาม โอ้พี่เออผมจะบอกว่าอันเนี้ยผมไม่ได้ตกลงกับพี่นะครับเนี่ยนะครับไม่ต้องส่งมานะครับนะครับไม่ต้องเห็นมาดูที่อยู่จาก YouTube ผมแล้วส่งมานะผมบอกเลยเนี่ยเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้รับเช่านะครับเนี่ยพิมพ์เนี้ยนะครับบล็อกเนี้ยส่งหนึ่งเก้ามาให้ผมนะครับดีนะเนี่ยผมอัดคลิปไว้อัดวิดีโอไว้เสียงกูเปลี่ยนเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับวันเนี้ยตรงเนี้ยถ้ามีตรงเนี้ยนะครับ ติ่งตรงเนี้ยเก๊ทุกองค์ผมบอกไว้เลยกล้าพูดไว้ตรงนี้เลยถ้ามีติ่งตรงเนี้ยขึ้นไปหานักแข้งเก๊ทุกองค์ไม่ต้องส่งมานะครับเก็บครับ รายการแรกก็เฟลแล้วกู เออเอาไปครับ ต่อไปครับอ่ะคนที่สองอันนี้เขียนข้างกล่องมาด้วยหมื่นสอง ผมว่าพระนี้น่าจะมีราคาหลักหมื่นนะ เออนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นชนะมารเออหมื่นสองเนี่ย ไม่รู้นะสภาพเนี้ย ไม่รู้นะอาจจะไม่ใช่ชนะมารนะ ชนะมารหมื่นสองอาจจะไม่ส่งมาก็ได้นะครับเออคนนั้นอ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนนี้มาด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบก่อน ปุ๊บอ่าหยิบออกละพี่สุพิน อ่านแค่นี้แหละ ปาบนี่ก็แพ็คมาดีนะใช้ได้ใช้ได้เลยทีเดียว ฮึบ เฮฮัชชามีลุ้นครับ เฮ้ย โอ้หนึ่งเจ็ดครับหนึ่งเจ็ด โอ้น่าจะหมื่นสองตามอันนั้นแหละ ตามป้ายหน้ากล่องนั่นแหละนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูแท้เก๊ก่อนนะครับโอเค บล็อกอะไรวะ บล็อกทั่วไปนะบล็อกธรรมดานะครับผมมองไม่เห็นบล็อกนะนะครับมีคราบเขียวๆหน่อยนึงเดี๋ยวเอาไม้แคะออกเอา ก็โอเคนะครับโอเคหมื่นสองนี่ผมรับได้นะครับอย่างนี้รับได้เลยหมื่นสองนะครับโอเคครับเดี๋ยวโอนเงินให้พี่เขาอ่ามันต้องอย่างนี้นะครับตกลงกันแล้วเนี่ย นะครับนี่นะครับ องค์นี้หมื่นสองแล้วล่ะ ต่อไปครับ กล่องที่สามครับมาแกะเลยครับสองกล่องเนี้ยหนังสือแน่นอนเชื่อผมดิ กล่องที่สามครับอันนี้ไม่ทราบว่ากล่องอะไรว่าเป็นอะไรนะ อ่า ต่อเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บอ่า แกะเลยเนี่ยแพ็คมาดีมากผมบอกไว้เลยแพ็คมาดีมากนะครับเพราะว่าพระคุณมีราคานะครับอย่าให้เสียราคาเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะส่งมาฟรีเดี๋ยวผมจะส่งกลับถ้าพระคุณชำรุดหรืออะไรนะครับ โอ้ โอ้ อ้อชุดนี้อ๋อเดี๋ยวขอดูก่อนอ๋อน่าชุดนี้น่าจะหนึ่งหมื่นบาทนะครับเนี่ยอ่าชุดนี้ก็ส่งมานะครับหนึ่งหมื่นบาทนะ เนี่ยชุดเนี้ยหนึ่งหมื่นบาทนะเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะไม่ได้เอากล้องมาจริงเดี๋ยวผมส่งให้แต่ว่าพระคุณมีโอกาสแท้แล้วเอาองค์นี้แท้แน่นอน หนึ่งหมื่นนะชุดนี้นะครับแท้แน่นอนนะครับ เออ นี่สี่องค์นะครับอ้าวสามองค์เหรอเฮ้ยทำไมมาสามองค์อะผมเห็นสี่องค์นะโอ้อันนี้น่าจะส่งกลับนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับเหรียญนี้ขอดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นบล็อกสองอ่ะอันนี้เป็นบล็อกสองผมไม่ได้เล่นนะครับเดี๋ยวคงจะต้องคุยกันนะครับพี่อันนี้เป็นบล็อกสองนะครับนะครับแต่บล็อกนี้พอรับได้นะครับเพราะว่าอันนี้บล็อกแรกนะครับพี่นี่บล็อกแรกนะครับคูณขีดนี่บล็อกทองคำนะใช่ไหมอ่าเนี่ยคูณปริสุทโธมีขีดนะครับทองคำนะครับเดี๋ยวดูตรงห่วงก็รู้แล้วล่ะ ห่วงกับเลขสามนะครับนี่นะครับตัวตัดตรงนี้นะครับหกนาฬิกานะครับ อันนี้ผมไม่ได้เล่นนะครับพี่ เดี๋ยวจะคุยกันนะครับหนึ่งหมื่นบาทผมว่าโอเคนะครับสามองค์นี้โอเคนะครับแต่ว่าองค์นี้ขออนุญาตนะครับคุยกับพี่เขานิดนึงนะครับ ตอนเอามาให้ดูน่าจะมีสี่องค์นะครับพอส่งมามีสามองค์ยังงงอยู่เลยนะครับนะอ่ะต่อครับ อ่ะอันนี้จบไปแล้วจบไปแล้วนะอธิบายให้พี่เข้าใจแล้วนะนะครับสามองค์รับอีกองค์หนึ่งจะส่งกลับนะครับนะโอเค อ่านี่เอาใส่ไว้นะครับต่อไปครับเป็นหนังสือแล้วล่ะขออนุญาตเอาข้างหลังขึ้นบาบนี่นะครับเป็นหนังสือครับส่งมาแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ขออนุญาตครั้งต่อไปให้ใส่แมปแมปบับเบิ้ลแล้วก็ใส่ถุงใส่อะไรมากันกันน้ำกันอะไรนะครับนะ นี่ขออนุญาตแกะเลยนะ ปุ๊บโอเคเลื่อมถุงมาโอเคครับโอ๊ย อ่ะไม่เป็นไร ชุบอ่าโอเคเขียนติดมา ป้าบอ่าตัดเลยครับนี่ เอ้ย สองพันนะครับนี่เล่มละสองพันนะผมรับเช่าเล่มละสองพันนะครับ มีลายเซ็นด้วย ลายเซ็นผู้ทำเหรอเนี่ย ดูครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่ให้ดูแค่นี้แหละ พี่ไม่ได้จ่ายตังค์ผมจ่าย <laughs> โอเคครับ อ่ะต่อไปเลยฮะอันนี้หนังสือดูง่ายนะฮะ ปาบเก่าจริงอันนี้เก่าจริงไปแล้วอันนี้ก็กล่องสุดท้ายแล้วนะใหญ่หน่อยบิ๊กบึ้มเลยนะครับหนังสือเชื่อผมเถอะ ไม่ใช่ให้เตะปากเลยไม่ไม่ไม่น่าจะมีใครส่งระเบิดมานะว่าเนี่ย <laughs> อ่ะ ชุบ นี่โอ้ โอเคอันนี้เป็นหนังสือรับเล่มละแปดร้อยนะครับนี่เล่มนี้เป็นเล่มเล็กนะครับง่ายๆนะครับอันเนี้ย เป็นเล่มที่แจกฟรีนะครับสร้างเพื่อมูลนิธิอะไรสักอย่างอ่ะเมื่อก่อนนะครับเป็นเล่มที่แจกฟรีนะครับไม่เสียตังค์นะครับบูชาอาจจะ แล้วแต่บางทีซื้อกันแล้วจะเล่มห้าสิบบาทอะไรเงี้ยเมื่อก่อนนะครับตอนนี้ก็เล่มละแปดร้อยบาทนะครับก็ยังเช่าอยู่นะครับนะโอเคนะโอเค เดี๋ยวโอนตังค์ให้พี่เข้ากันแปดร้อยสองเล่มก็พันหกโอเคครับโอเค อ่ะโอเคนะครับสำหรับการรีวิวแกะกล่องวันนี้ก็จบไปแล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์ดีๆให้พี่ได้ศึกษาว่าราคาเนี่ยรับเช่าตามออมเนี่ยมีกินแน่นอนนะครับนะหรือไม่ก็ส่งมาขายให้ออมเนี่ยไม่มีกฎราคาแน่นอนนะครับเพราะว่าเรารับเช่าตามสภาพพระแล้วก็ไปขายต่อแล้วมีกำไรนะครับสำหรับคนที่อยากแบ่งก็ส่งมาถ้าใครไม่อยากแบ่งก็ไปขายที่อื่นนะครับก็ไปขายเอาเองเลยนะครับนะก็ขออนุญาตลาพี่ๆไปก่อนเดี๋ยวจะได้โอนตังค์ให้พี่เขาครับสำหรับวันนี้ไปครับบ๊ายบาย